อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 22 มิถุนายน พ.ศ. 2567 มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกวันนี้ สื่อรายงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล้มแผนล่าตัวเจอรัดแบมเวตกองหลังของเอเวอร์ตัน เปลี่ยนเป้าหมายเป็นแม็กคิลแมนแนวรับของวูฟแฮมตันแทน ดิแอตแลนติกสื่อดังของอังกฤษออกมารายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจล้มดีลการคว้าตัวเจอรัดแบมเวตกองหลังของเอเวอร์ตันเนื่องจากค่าตัวสูงเกินไปและเบนเป้าหมายไปหาแนวรับคนอื่นแทน เป็นที่ทราบกันดีว่า Man U ได้วางให้แบมเวตเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพอันดับแรกทว่าเอเวอร์ตันตั้งราคาขายสูงถึง 70 ล้านปอนด์แต่ฝั่งปีศาจแดงได้ยื่นข้อเสนอไปเพียง 35 ล้านปอนด์เท่านั้นทำให้เอเวอร์ตันปัดข้อเสนอนี้ทิ้งทันทีและยืนยันว่าจะไม่ลดค่าตัวของแบมเวตลงอย่างแน่นอน ทำให้มีข่าวว่าแมนยูไนเต็ดจะไม่เดินหน้ากับดีลนี้อีกต่อไป ล่าสุดดิแอตแลนติกออกมารายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของทีมร่วมของ Man U ตัดสินใจจะล้มเลิกโครงการล่าตัวของแบมเวตแล้ว และเตรียมที่จะไปเปิดดีลกับกองหลังคนใหม่แทน คาดกันว่าแนวรับคนใหม่ที่เป็นเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดก็คือแม็กคิลแมนกองหลังตัวเก่งวัย 27 ปีของวูฟแฮมตันนั่นเอง รายงานระบุว่าวูฟแฮมตันพร้อมปล่อยตัวคิลแมนออกจากทีมหากได้ค่าตัวประมาณ 45 ล้านปอนด์ซึ่งด้วยเรทราคานี้ปีศาจแดงก็น่าจะพร้อมจ่ายแบบไม่ยาก มากันที่ข่าวต่อไปเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของทีมร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังสโมสรถูกแบนจากการเซ็นสัญญากับนักเตะจากทีมนีซที่พวกเขาเป็นเจ้าของสโมสรเช่นเดียวกัน โดยแรดคลิฟกล่าวกับบูมเบิร์กว่ายกตัวอย่างเรามีนักเตะนีซซึ่งสนใจที่จะย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผมคิดว่าเขาน่าจะมีศักยภาพที่จะอยู่ในพรีเมียร์ลีกได้ ในขณะเดียวกันก็ยังมีข่าวลืออีกว่าแรดคลิฟกำลังพิจารณาขายนีซเพื่อให้สอดคล้องกับกฎของยูฟ่าเกี่ยวกับการเป็นเจ้าของหลายสโมสร แต่เขาปฏิเสธข่าวดังกล่าว เราไม่มีความตั้งใจที่จะขายนีซเพราะผมชอบคอนเซปต์ของการมีหลายสโมสร และผมคิดว่านีซน่าจะส่งเสริมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเหตุผล 2 ข้อ ข้อแรก คุณสามารถดึงศักยภาพของผู้เล่นอายุน้อยที่นีซได้ดีกว่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บางครั้งคุณอาจจะเจอคอบบี้ไมนูคนใหม่ มันอาจจะยากมากสำหรับนักเตะเยาวชนของปีศาจแดง แต่ที่นั่นจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อนีซที่ได้แข้งอายุน้อยคุณภาพดีไปใช้งาน อย่างที่ 2 เนื่องจากมันค่อนข้างยากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดีลกับนักเตะรุ่นเยาว์ในยุโรป แต่นีซสามารถทำได้ ดังนั้นหากมีเด็กอายุ 15 ปีที่ยอดเยี่ยมในฝรั่งเศส เราก็สามารถเซ็นสัญญาเขากับนีซและใช้พวกเขาเป็นสื่อกลางให้กับแมนยูไนเต็ดภายหลังได้ ข่าวต่อไป สื่อรายงานคริสเตียน อีริคเซ่น มิดฟิลด์ตัวเก๋าเตรียมย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ค่อนข้างแน่นอนแล้ว ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อด้านฟุตบอลออกมารายงานข่าวว่าคริสเตียน อีริคเซนกองกลางทีมชาติเดนมาร์กพร้อมที่จะอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปค้าแข่งกับสโมสรใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ รายงานข่าวระบุว่าอีริคเซนได้บอกกับเพื่อนๆของเขาว่าเขาพร้อมที่จะย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ๆ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้อีริคเซนเหลือสัญญากับ Man U อีกแค่ปีเดียวเท่านั้น ซึ่งหากทีมไม่ตัดสินใจขายเขาออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ปีหน้าดาวเตะวัย 32 ปีก็จะสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัว คาดกันว่าหากมีทีมติดต่อเข้ามาจริงๆ ปีศาจแดงก็น่าจะปล่อยตัวออกไปในราคาย่อมเยา โดยเวลานี้มีสโมสรจากตุรกีและซาอุดิอาระเบีย สนใจที่จะดึงตัวอีริคเซนไปเสริมทัพ ซึ่งหากอีริคเซนย้ายทีมจริงๆ ก็จะทำให้ Man U ลดค่าใช้จ่ายได้พอสมควร เนื่องจากเวลานี้เจ้าตัวรับค่าเหนื่อยสูงถึง 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ สำหรับอีริคเซนย้ายจากเบรนท์ฟอร์ดมาเล่นให้แมนยูไนเต็ดแบบไม่มีค่าตัวเมื่อปี 2022 ลงสนามไปทั้งหมด 72 นัด ยิงได้ 3 ประตู ทำได้อีก 13 แอสซิสต์ พาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพและ FA คัพอย่างละ 1 สมัย มาที่ข่าวต่อไป เชลซีเตรียมปาดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่ปีกขวาของคริสตัลพาเลซมาเสริมทัพ ตามรายงานระบุว่าเชลซีจ่อเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการแข่งขันไล่ล่าตัวไมเคิลโอลิเซ่แข่งตัวรุกของคริสตัลพาเลซมาเสริมทัพ โดยนักเตะรายนี้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ 70 ล้านยูโร โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เต็มใจที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญา 70 ล้านยูโรในการคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่และพวกเขากำลังพิจารณาตัวเลือกอื่นๆในตลาดซื้อขายนักเตะ แต่ทางด้านเชลซียินดีที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาและพยายามอย่างหนักเพื่อให้ได้ปีกตัวรุกรายนี้มาร่วมทีม สำหรับไมเคิลโอลิเซ่เป็นนักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการดึงตัวมาร่วมทีมเป็นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามเชลซีเป็นทีมเต็งที่จะปิดดีลนี้และจ่อคว้าตัวโอลิเซ่มาค้าแข้งในรังสแตมฟอร์ดบริดจ์มาปิดท้ายกันด้วยข่าวนี้ ในเกมยูโรที่ผ่านมามีประเด็นร้อนของอดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและกัปตันทีมชาติโปรตุเกสตามข่าวคริสเตียโนโรนัลโดอดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและกัปตันทีมชาติโปรตุเกสหันหน้าไปทางด้านข้างในขณะที่ทีมชาติโปรตุเกสกำลังร้องเพลงชาติก่อนเกมที่พบกับสาธารณเช็กเรื่องนี้ต่างทำเอาแฟนบอลหลายคนสงสัยว่าทำไมกัปตันทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ถึงหันข้างแทนที่จะหันหน้าไปแนวเดียวกับเพื่อนๆในทีม ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยภายหลังว่าแท้จริงแล้วเขาทำเช่นนั้นเพื่อแสดงความรักและความเคารพที่มีต่อประเทศชาติ นี่ถือเป็นประเพณีของกัปตันทีมชาติรายนี้ตลอดอาชีพการงานของเขา โดยถือเป็นการแสดงความเคารพต่อชาติบ้านเกิด ซึ่งบางคนอาจจะหัวเราะเยาะกับพฤติกรรมแปลกประหลาดนี้ แต่ดูเหมือนจะไม่สร้างผลกระทบให้กับเขาเลยแม้แต่น้อยสำหรับคริสเตียโน โรนัลโดลงเล่นฟุตบอลยูโรมาแล้วทั้งหมด 6 ครั้ง ตั้งแต่ปี 2004 จนถึงปี 2024 และเขาก็ได้รับโอกาสติดทีมชาติและพ่วงด้วยการเป็นกัปตันทีมเช่นเคย จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 22 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ